สำหรับอีเวนต์ล่าสุดเล่นจนกินไก่ จับปืน กี่ครั้งวะ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อก
นี่ไง เฮ้ยพี่มีตรงนี้พี่มีตรงนี้
ถือดาบวิ่งดิถือดาบวิ่งถือดาบวิ่งถือดาบวิ่งเออมาดิไอ้น้อง เฮ้ย มาดิ ขวามือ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 เมื่อกี้
เฮ้ยพี่มีมีรถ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 
ไม่เข้าตัวเลยไม่เข้าตัวเลย
โอ้ สวย
โอ้เลือดหนูเท่าติ่งมดเลย เออ
น่าจะคนชุบ
โอเคหนูแอคไปก่อนหนูเก็บของแป๊บนึงค่ะโอเค โอ้
อืม
โอ้ยปวดฉี่
<laughs> ยืนดูหน้าพี่เดี๋ยวเยี่ยวแตก
บนรถพี่บนรถ
เฮ้ยพี่พี่พี่ไปรถ อุ้ยพี่
สวย
พี่กันให้อยู่พี่กันให้อยู่พี่กันให้อยู่
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น
ตรงนู้น
หลบหลังพี่ไว้
พี่ชุบพี่ชุบ
หมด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 
สวย
เออหมด แล้วหยิบปืนผิดด้วยนะโอ้ไปหยิบลูกซองไว้โอ้
โอ้เกือบหมดหลอดเหมือนกันครับ
ตอนนี้มันก็ตกจัง
มีคนแอบมาจอดจักรยานไว้ด้วยเมื่อกี้
หยิบ จ้าพี่เฮ้ยตอนแรกไม่มีนี่หว่า ข้างหน้าข้างหน้ายิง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 แล้วระเบิดยิงดิ
พี่โจมีรถไอ้บิ๊กฟุตข้างหลัง
มีมีรถอยู่
โอ้ยพี่มันน้องหนึ่งแล้ว
โอ้โห
สวย
สวยครับ
เหมือนเมื่อกี้มีบิ๊กฟุตขี่ตามหลังไงไม่รู้อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวให้ การมาเธอ
ผมผมน็อกผมน็อกสามแล้วนะน็อกสามแล้วพี่โจ
เฮ้ยชิบหาย
เออโอเค
มาแล้วมาแล้ว จอดข้างๆ มีฟุตจะแตก
มันออก
มีฟุตออกโอเคเราเราเราออกเราออกเราออก
ไปฝั่งไหน
พี่เจมมาพี่ไอ้นี่ข้างๆจอดข้างเรา พี่เจมเอานะพี่พี่เจมเอานะพี่พี่เจมเอาพี่ ข้างหน้าพี่
โอเคพี่
สวยครับพี่ นี่ไง
ข้างหน้า
นี่ไงในบ้านในบ้านในบ้าน
เฮ้ยนี่นี่พี่
วิ่งออกข้างนอกตัวหนึ่งเอาเอาตัววิ่งก่อนเอาตัววิ่งก่อน
นี่อยู่ในบ้าน
ผมกันให้ไม่ได้นะเหลือตัวไกลตัวหนึ่งในบ้าน ในบ้านยังดาวอยู่ใช่ป่ะ
ดาวพี่
ใช่ค่ะ
โอเคจ้ะ เป็นไงเล่าคุณโดนน้องผมฟันคุณเสร็จแล้วให้แม่มาขอเลย
ไป
เอ้ยนู่นนู่นพี่พี่พี่รถจอดเต็มเลย นี่นี่พี่ขึ้นซ้ายซ้าย
ยิงเลย
ทำไมรถเยอะจังอ่ะ
ยังน็อกอยู่เลยนะ
นู่นนู่นนู่นข้างหน้าพี่ข้างหน้า
ห้องน้ำ
หมด
บักกี้มานะไอ้น้องบักกี้มาข้างหน้า
ข้างหลัง
หมด
อื้อหือดูเลือด
ออกอย่างเดียวเลยจ้า ปั๊มเลยพี่ปั๊ม
เฮ้ยอีดาบเลยอีดาบเลยทุกคนทุกคนเอาอีดาบมาตีมันเลย
เอาดาบดีกว่า
เออดาบโอ้โอ้เอาอีดาบเติมมานะฮะ
อ๋ออ๋อ
เอ้า
เอา เอา เอา
อย่างวะ
We're the best.
เอียง
ดาบสุดท้าย